สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม 7 Billion Zombie ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Idle นะ เป็นแนวจัดทีมตะลุยด่านต่อสู้กับซอมบี้นั่นเอง ตอนนี้จะเปิดให้บริการบน store เกาหลีนะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดจะเป็นลิงก์ APK ใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตัวเกมกันเลยดีกว่านะฮะ มากดเข้าไปครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเมนูหลักนะครับ ซึ่งตัวเกมก็จะเป็นภาษาเกาหลีนะตอนนี้ยังไม่มีภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในส่วนของการต่อสู้ก่อนนะครับ ก็กดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับผม พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ตัวเกมมันก็จะทำการต่อสู้ให้เลยนะครับ ตอนเข้ามาตอนแรกมันจะมีการสอนอยู่เนาะ นี่ฮะ มันจะมีในส่วนของตรงนี้ครับ อันนี้คือเป็นการเล่นซ้ำด่านเดิมนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นการใช้ skill นะครับผม คือเป็น skill อัตโนมัตินะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นการแบบว่าเร่งความเร็วในการต่อสู้นะครับ ซึ่งในส่วนของเมนูการเร่งความเร็วเนี่ย ตัวเกมมันจะมี item มาให้เรานะครับนะ ตอนนี้ก็ใช้ไปแล้วนะครับ มันจะให้เราใช้ทั้งหมด 30 วันด้วยกันนะครับผมถ้าเกิดเราไม่เร่งความเร็วก็เนี่ย มันก็จะต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยครับผม ก็จะช้าๆประมาณนี้นะครับตัวละครก็จะมี skill ใช้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ นี่เห็นไหม skill ก็จะมีตัวละ3 skill นะครับถ้าเกิดเราอยากให้ตัวละครมาได้ skill ครบก็จะต้องทำการอัปเกรดตัวละครไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวกดเร่งความเร็วไปนะครับระบบการต่อสู้ก็จะมีประมาณนี้แหละแค่นี้นะครับ ซึ่งตัวเกมมันจะมี quest มานะครับ ให้เราไปทำตาม quest นะ เราก็จะได้ของรางวัลมาเป็นเพชรนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยที่ผมแปลมาแล้วก็คือมันจะให้เราไปต่อสู้ด่านใหม่นะครับ ก็คือมันจะมีให้เราไปสู้ในตัวเมืองอย่างเช่น สู้ที่ญี่ปุ่น สู้ที่เกาหลี สู้ที่อเมริกาอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นการให้เราไปสู้ที่อเมริกานะครับ ก็ตะลุยด่านไปจนครบ10ด่านนะครับ แล้วเราก็จะได้เนี่ยเพชรตรงนี้มานะครับเดี๋ยวกดตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็กดออกไปที่เมนูหลักนะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้กดเข้ามาครับผมนี่ฮะมันจะมีให้เราเลือกเห็นไหมมันจะมีหลายประเทศเลยนะครับ ตอนนี้ผมเกาหลีไปแล้วนะครับ ญี่ปุ่นไปแล้วตามที่ตัว quest มันให้ทำนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอเมริกานั่นเองนะครับกดเข้าไปนะครับ อันนี้มันจะให้เราต่อสู้ทั้งหมด10 ด่านด้วยกันนะครับมันก็จะมีของรางวัลที่มันจะ drop มาให้เรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษชิ้นส่วนของตัวละครที่เรามีนะครับ หรือว่าจะเป็น item ต่างๆ เอาไว้อัปเกรดตัวละครนั่นเองรวมถึงเพชรด้วยนะครับ มากดเข้าไปครับ นี่จัดไประบบการต่อสู้ก็มีแค่นี้ครับ ไม่ได้มีอะไรแบบยุ่งยากสลับซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ ซอมบี้มันก็จะมีเปลี่ยนแปลงหน้าตาไปด้วยตามแต่ละประเทศนะครับผมประมาณนี้เห็นไหมก็สู้ๆไปเลยก็เป็นเกม Idle เนาะเล่นแบบง่ายๆนะครับผมนี่ฮะสู้ไป แต่ละด่านเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3 wave นะครับ ตัวละครเราสามารถที่จะอัปเกรดความสามารถได้นะครับผมเดี๋ยวสู้ผ่านด่านนี้ก่อนแล้วกัน wave ที่3เนี่ยเราจะเจอกับเนี่ยฮะบอสนะครับเห็นไหมบอสตัวนี้นะครับ เรียบร้อย สู้เสร็จแล้วนะครับผมผ่านด่านครับก็จะได้เงินมาแล้วก็ได้เศษชิ้นส่วนตัวละครมานั่นเองรวมถึง ไอเทมนะครับเอาไว้อัปเกรดตัวละครได้นะครับผมทีนี้สมมุติว่าเราจะอัปเกรดตัวละครนะครับเราก็แค่กดเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้ามาอันนี้เลยนะฮะมันก็จะพามาที่หน้าตัวละครตรงนี้นะครับซึ่งตัวละครเราถ้าเกิดเราอยากจะอัปเกรดก็เนี่ยฮะสามารถที่จะใช้เงินตรงนี้ได้เลยครับกด max ทีเดียวก็ได้นะ นี่ครับผม นี่เห็นไหมก็จะเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือผมอัพขั้นไปแล้วขั้นหนึ่งนะครับตอนแรกเนี่ยมันจะจำกัดอยู่ที่เลเวล10นะครับถ้าเกิดเราจะอัพให้มันแบบสูงสุดเพิ่มเติมกว่านี้เราต้องใช้เศษชิ้นส่วนของตัวละครนะครับเพื่อที่จะปลดล็อก limit ตรงนี้นะครับเนี่ยปลดล็อกไปนี่เห็นไหมมันก็จะแบบอัพเพิ่มเติมได้แล้วก็ตัวละครก็จะมี skill ใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็อัพไปเลยเนี่ยปึ๊บนี่เห็นไหมฮะตรงนี้เลเวลอัพขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกันตัวนี้นะครับเห็นไหม โอ้ใช้เงินโคตรเยอะเลยว่ะจัดไปนะครับนี่ฮะเห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดจะปลดล็อก limit ของตัวนี้นะครับตัวนี้ผมได้ใส่ชิ้นส่วนมาครบแล้วก็กดปลดล็อกไปนี่แล้วก็จะสามารถที่จะแบบ มี skill เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับแล้วก็เลเวลนะครับก็จะอัพเข้าไปเพิ่มเติมได้อีกนะครับซึ่งเวลาอัพเลเวลบวกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับก็จะต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับผม นะอันนี้ก็จะเป็นเห็นไหม skill นะครับ skill ก็สามารถอัพได้เช่นเดียวกันนะครับในการใช้ไอ้นี่ครับแล้วก็ใช้เงินด้วยนะครับในการอัพเนาะประมาณนี้นะผม กดอัพไปลองอัพให้ดูนะครับเนี่ยประมาณนี้แหละเห็นไหมฮะ ชืบนี่ครับชืบเรียบร้อยเงินหมดแล้วนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็น item นะครับที่เราสามารถที่จะสวมใส่ให้กับตัวละครได้นะครับเพิ่มความสามารถเนาะนี่เห็นไหมใส่ไปเลยนะครับก็ดูว่าอันไหนที่มันเพิ่มความสามารถได้ดีกว่ากันนะครับ โอเคใส่ไป อันนี้ยังไม่มีให้ใส่นะครับ โอเค เรียบร้อย เราจะเปลี่ยนใส่เป็นอันไหนก็แล้วแต่เรานะครับ โอเค อันนี้ใส่หน้ากากเข้าไปเรียบร้อย โอเคแล้วก็มาเอ้ยตรงนี้ก็อัพได้นี่หว่า skill เอ้ยแต่ว่าคือมันไม่มีไอ้สมุดเมื่อกี้นะอันนี้ฮะ เราไม่มี อ่ะก็มาใส่ item ไปตรงนี้หน่อยดิ นี่ไงหน้ากากอ๋อใส่แล้วนี่หว่าโอเคนะครับก็ตามนี้นะเวลาเราอัปเกรดเสร็จเรียบร้อยก็กดเข้าไปที่ การต่อสู้เหมือนเดิมนะครับผมก็ตรงนี้ฮะตอนนี้เราสู้ที่อเมริกาเนาะอ่ะเดี๋ยวไปสักหน่อยละกันนะครับเนี่ย เนี่ย item ตรงการแบบ up speed จะเป็นแบบนี้ครับหน้าตานะครับแล้วก็ตอนนี้แบบเพิ่มเงินได้ด้วยนะ29 วันนะครับผม ต่อไปหลังจากนั้นผมก็ไม่แน่ใจแล้วว่าจะได้ยังไงนะครับอาจจะต้องใช้เพชรในการซื้อหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะ นี่ก็ต่อสู้ไปเรื่อยๆครับแค่นี้แหละนะครับของตัวเกมนะเนี่ยสู้ๆไปเลย เห็นไหมฮะ เป็นเกมแบบเล่นแบบสนุกสนุกไปนะครับผมใครที่เบื่อเกมอื่นๆแล้วนะครับก็อยากโหลดเกมใหม่ก็แนะนำเกมนี้อีกเกมหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ถ้าเกิดอยากจะกดซ้ำด่านเดิมก็เนี่ยกดเลยนะครับตรงนี้เนี่ย มันก็จะซ้ำด่านเดิมให้นะครับในรอบต่อไป แค่นั้นเอง ตัวเกมผมว่ามันดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่มันไม่มีในส่วนของ พวก stamina energy อะไรพวกนี้นะครับคือมันเล่นได้เรื่อยๆอ่ะ โอเคด่านเสร็จแล้วนะครับโอ้ได้เสร็จชิ้นส่วนมาแล้วเห็นไหมตอนนี้ก็ผ่านไปด่านที่2 3 4 5 6จนครบ10อ่ะแล้วเราก็จะได้เพชรมานั่นเองนะครับผม จะเป็นประมาณนี้ฮะ นะผ่านด่านนี้ก่อนดิ3 wave นะครับ3 wave จัดไปเลยพวกดูดิ skill เห็นไหมฮะ คือพอเริ่มมี skill เยอะๆขึ้นนะครับตัวละครมันก็จะเก่งขึ้นแล้วก็จะผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนั่นเอง มาครับเจอบอสแล้ว บอสอยู่ไหนวะ นี่ไงมาแล้ว จัดไปโอ้โหตายโคตรไวเลย อ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวเกมเนาะเดี๋ยวผมกลับไปที่หน้าเมนูหลักนั่นเองนะครับปึ๊บ ในส่วนของหน้าเมนูหลักนะครับมันก็จะมีในส่วนของระบบกาชาด้วยนะอันนี้ครับกดเข้ามาดูครับแต่ว่าน่าเสียดายอย่างหนึ่งตรงที่กาชาเนี่ยมันจะ เปิดเป็นแบบเนี่ยไอเทมนะครับแบบนี้นะไม่ใช่ตัวละครผมไม่แน่ใจว่าตัวละครเนี่ยเราจะได้มาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับตัวละครที่เห็น3ตัวเมื่อกี้เนี่ยก็คือตัวเกมมันมีมาให้แล้วนะครับผมอนาคตอาจจะมีเพิ่มเติมมาก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมเปิดในส่วนของกาชาให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็ คิดว่าจะได้ของดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้น่าจะได้ของดีมากกว่านะครับแต่ว่าจะต้องใช้เพชรค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับอ่ะเปิดเลยแล้วกัน75จัดไปเพื่อน ปึ๊บ โอเคนี่ฮะจะได้มาแล้วนะครับเป็นระดับ R ธรรมดาธรรมดา <laughs> เสียเพชรไปเลยฟรีๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการเปิดกาชาให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของการแบบว่าขายของนะครับเนี่ยแล้วก็มาเติมเงินได้โอ้โหแต่ว่าแพ็คมันค่อนข้างแพงว่ะ 3,000 1,000 อ๋อแต่มีหลักร้อยอยู่นะนี่ไงหลักร้อยนะครับตามนี้นะฮะ ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับอ๋อนี่เป็นตามนี้ก็ได้นะครับผม33 บาท69ก็มี แหมว่าเกมไปนะครับอันนี้หรือเปล่าเนี่ยเปิดกาชาแบบไอเนี่ยแต่ว่าผมไม่มีแบบเปิดแล้วอะนะครับผม เนี่ยใช้เพชรในการเปิดด้วยนะไม่แน่ใจว่าอันนี้ได้จากอะไรเหมือนกันนะครับ คือจะได้อะไรผมไม่แน่ใจผมลืมนะน่าจะเป็นแบบ อาวุธนะน่าจะเป็นอาวุธมากกว่านะครับอันนี้นะ ตัวละครจากที่เห็นตอนเข้ามาเล่นก็ไม่มีนะครับกาชาเปิดตัวละครนะฮะในส่วนอื่นก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับเติมเงินยังไงอันนี้ผมไม่รู้นะฮะ อ่ะต่อมาครับก็มีเมนูตรงนี้ด้วยนะครับ กดเข้ามาดูน่าจะเป็นแบบการลง dungeon อะไรไปประมาณนั้นนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ปลดล็อก ซึ่งตรงนี้เราจะต้องเล่นผ่านด่านไปเรื่อยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า login นะครับรายวันต่างๆ ก็จะมีของมาให้นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ ต่อมานะครับ มาดูด้านบนตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็จะมีเนี่ย อันนี้จะเป็น setting ต่างๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นซองจดหมายเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบวกเข้ามาก็คือเป็นการแบบเติมเงินซื้อพงซื้อเพชรนั่นเองนะครับผม แล้วก็อันนี้ฮะ มันจะมีแบบอันดับด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้กดเข้ามาดูก็จะเป็นแบบความสำเร็จต่างๆนะครับ ที่เราทำสำเร็จแล้วนะเราก็สามารถที่จะมากดรับเพชรได้เลยนี่ครับ กดรับไป โอ้ได้เพชรมาเพิ่มเติมอีกแล้วนะฮะ120นะครับ สามารถไปเปิดกาชาได้เพิ่มเติมด้วยนะฮะ เมื่อกี้นี้ผมมาดูอันนี้หน่อยดิ เปิดได้ปะโอ้โห ไม่ได้ว่ะ ต้องเป็น150นะครับ ไม่งั้นผมจะเปิดให้ดูแล้วนะฮะ เสียดายเสียดาย <laughs> ก็ตัวเกมจะมีประมาณนี้นะครับคร่าวๆ ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนมากมายนะครับ ดังนั้นใครที่อยากจะโหลดมาเล่นก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หรือว่าใครมีอะไรสอบถามก็สามารถสอบถามได้ใต้คลิปเลยนะครับ พิมพ์มาเนาะยังไงถ้าเกิดคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยกันละกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ ครั้งต่อไปจะเป็นเกมอะไรรอติดตามนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับผม